งพวกครีมกันแดดออก สวัสดีค่ะพระเอกในดวงใจคุณเอ๋สวยตลอดกาล
สวัสดีครับ
คือดูมันเลยดูเปรียบเทียบนึกออกปะเขาแต่งหน้าเต็มทำผมนึกออกปะแล้วนี่ดูดิ
แหม
ไม่ดูไม่ดูดิคือพี่ดูแบบโอ้โหเทพเจ้าอ่ะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออหน้าใสมากๆทั้งคู่เลย พี่ป๋อหล่อไม่รถ สวยธรรมชาติจ้า ขอบคุณค่ะ ทำไมในทีวีอะไรนี้พูดอะไรนะ อยากทานแหนมเลยค่ะ
เนี่ยมันอร่อยมาก
ทุกคนชอบกินแหนม
เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวขึ้นตา
แต่เป็นคน กินอาหารอย่างอื่นไม่เปรี้ยวแปลกไหม
อืม
ตลกมากเลยผลไม้ก็กินไม่เปรี้ยว แต่แหนมต้องเปรี้ยว
แหนมมันต้องเปรี้ยวไง
อ่า
อืม พรุ่งนี้ขี้แตก
กดหัวใจให้หน่อยนะคะทุกคนค่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
จานมันลายไงแล้วตัวหนังสือมันสีขาวไง ไม่พี่ต้องเอาไอ้เนี้ยขึ้นข้างบน เอาไอ้เนี้ยขึ้นไปข้างบน
ผมก็มองไม่เห็นอาหารที่เอ
อ่ะเห็นละ เอรู้ว่าเด็ก7 ขวบไม่ได้นะคะ ผักรสเปรี้ยว ดูพ่อกับแม่ทุกวัน
ฮะ
สวัสดีค่ะอยู่ภูเก็ต แหนมของอะไรคะเขาไปซื้อร้านที่ไหนมาก็ไม่รู้อะ
อร่อยมากเท่านี้
มันอยู่ตรง จุดพักรถใช่ไหม
ทางด่วนอ่ะตรง
จุดพักรถเดิมอยู่แถวแถวงามวงวานทางด่วนงามวงวาน
จุดพักรถงามวงวานอ่ะขาออกอ่ะ ขาออกมาจะมารังสิตอ่ะมันต้องมีด่าน10 บาทอ่ะมันเขาเรียกด่านอะไรตอนนั้นอ่ะ มันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้10 บาทแล้วใช่ไหม
งามวงวาน
งานด่านงามวงวานอ่ะ
จุดพักรถตรงนั้นแหละที่มันมีแบบ
เออ แล้วมันจะมีร้านอาหารเหนืออยู่ร้านชื่อ
หลายๆร้าน
อะไรก็ไม่รู้ แบบ เป็นร้านเล็กๆเลยนะมีประมาณ2โต๊ะอะ
ดูอยู่ฝรั่งเศสโอ้ยสวัสดีค่ะเมฟูทานตอนไหนล่ะคะถ้าเป็นลาวาแอคทีฟนะคะก็คือทานตอนเช้าก่อนอาหาร เช้าเย็นค่ะ
เดี๋ยว ผมจะแนะนำอย่างนี้ ผมจะมีตัวหนึ่งมาแนะนำชื่อเอโลวา โซดริง
อืม
เวลาเรากินอาหารอย่างเงี้ย ที่แบบรสจัดๆอ่ะมันเค็มเปรี้ยวเค็มเผ็ด
อืมเค็มนะอืม
เปรี้ยวเค็มเผ็ดเนี่ย
อืม
อย่างแหนมเนี่ยมันค่อนข้างรสแบบ
รสจัดมาก
สามรสอะนะใช่ไหมทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มใช่ไหมเนี่ย
อืม
เดี๋ยวหลังจากมื้อเนี่ยผมจะกินโซดริง
อืม
ช่วย
ช่วยได้
ทำให้ เราอะเหมือนกับว่า มีความมั่นใจอะ เพราะฉะนั้นเวลา ทำอะไรก็ตามแต่ครับ
จ้ะ
ที่เห็นคนเรามี
คือจริงๆแล้วอะอันเนี้ยรสมันจัดมากนะอันนี้ก็จัดอันนี้ก็จัดนึกออกปะอันนี้ลาบ นึกออกปะ ลาบมันก็จะมีความแบบ เพราะพี่ป๋อเขาจะเป็นจะหนักเค็มนิดนึง เราก็ต้องกินโซดิ้งเพื่อที่จะเคลียร์เค็ม อืม
ไม่เอาไม่พูด
พูดได้อันเนี้ย
ไม่ได้
ก็เขาบอกมาแล้ว
ใครบอกไม่เชื่อ แซ่บครับ ตอนนี้ฝากเพื่อนๆเข้าใจให้ได้ทั้งแสนไลค์ได้ไหมฮะ มันจะ10 นาทีแล้วเดี๋ยวมันจะนำส่งคน ตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ8 นาที
อิ่ม
ตอนนี้เข้าใจขอแสนไลค์นะครับเพื่อนๆด่วนเลย
เมื่อกี้เอ๋แบบ เอ๋จัดข้าวใช่ปะคะ เอ๋ก็สั่งแบบกุ้งเผามากินใช่ไหมของเอ๋เอง แล้วเสร็จแล้วก็ กินกับผัก ก็นั่งกินผักไปนั่งจิ้มจิ้มไป พี่ป๋อเมื่อไหร่จะมาบอกเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเมื่อไหร่จะมา จนกินกุ้งไปหมดเลย นั่งไลฟ์อยู่ตรงนี้
นี่แหนมทอด เอ้ยลาบทอด
ลาบทอด
อันนี้แหนมเอ้ย
เมดฟูกับเซรั่มครีมใช่ไหมคะใช้ดีมากอุ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
นี่ลาบ มา
เอโลวาทานยังไงเหรอคะเอโลวาก็ทาน ถ้าเป็นหลอดสีฟ้านะคะตัวลาวาแอคทีฟเนี่ยก็คือกินเช้ากับเย็นนะคะก่อนอาหาร15นาทีถ้าเป็นตัวป๊อปหลอดสั้นๆนะคะหลอดม่วงๆฝาเขียวก็ 1เม็ดก่อนนอนค่ะ
อ่ะ
เนี่ยดูสดใสขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยอิ่ม ป๊อปเหรอคะ ป๊อปก็จะช่วย
ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะจ๊ะ
ป๊อปก็จะช่วยให้เราแบบว่าการนอนของเรามันจะดีขึ้น เราจะคนที่แบบเครียดๆทำงานมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมีแมกนีเซียมเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะ แมกนีเซียมคือจะทำให้เราแบบผ่อนคลาย แล้วการนอนของคุณมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้คุณมีความมั่นใจในการแบบใส่เสื้อผ้ามากยิ่งขึ้น ดูแลในตอนกลางคืน คุณเอ๋สวยมากขอบคุณค่ะ
วันนี้มีตัวที่อยากจะแนะนำก็คือเอโรวาโซดริงครับ
ค่ะ
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าหลังเวลาหลังคุณทานอาหารอะไรอ่ะ
เออ
มันดีมากแม่
เพราะว่าคนไทยอ่ะจะหนักพวกแบบรสจัดไงนึกออกไหมเปรี้ยวเค็มเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเอาตัวโซดิ้งเนี่ยไปเคลียร์สักนิด
ไม่พี่ว่าเวลาเราพูดนะครับ เราพูดไม่ได้มากหรอกครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดไม่ได้มากอ่ะ เราก็เอาที่เราพูดแล้วเราสบายใจดีกว่า นึกออกไหมฮะ เพราะว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยมัน
เป็นอะไรวันนี้พูดยานมาก พูดช้าเนิบมาก ลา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  I love TikTok ค่ะ
ให้เลิฟ TikTok ด้วย ทำไมอ่ะ
นอนไม่ค่อยหลับตัวป๊อปช่วยได้ไหมคะ คือตัวป๊อปเขามีแมกนีเซียมอะค่ะเป็นส่วนประกอบ แต่ว่าคือไม่ได้มียาแบบนอนหลับนะคะ เอใช้ iPhone อะไรเหรอ iPhone นี้
ทำไมอ่ะ
ทานได้ค่ะ เจทานได้ค่ะ พูดถึงลิเวอร์พูลช่วงนี้หน่อยครับ ตัวลาวาแอคทีฟอะค่ะ จะทานตอนเช้านะคะ ก่อนอาหารเช้าเย็นใช่ไหมคะ ก่อนอาหาร 15 นาที ถ้าตัวป๊อปเนี่ยก็คือจะทาน 1 เม็ดก่อนนอนค่ะ อย่ายั่ว หิวใช่ไหมอะบางทีกลับถึงบ้านกันยังคะ ปักตะกร้าตอนไหนคะพี่เอ๋ สบายดีค่ะ
อืม
วันนี้มีอะไรมาขายไหม เอสวยขึ้นมากเลยขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆจ๋าตอนนี้เคาะหน้าจอให้หน่อยเนาะ
เดี๋ยวเอจะล้างเครื่องสำอางละไอ้ล้างไอ้ หน้าละ
ทำไมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะทาครีมให้ดูเพราะไม่ใช่อะไรมันตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่ตี 5กว่านึกออกปะ
ครับ
มันเริ่มหนักเริ่มแบบเริ่ม รู้สึกล้าหน้าดูตาเดี๋ยวจะหลับอยู่แล้ว เคาะจนนิ้วจะล็อกแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูวิกเก็ตอะไรอ่ะ
The Wicked Game ค่ะ แว่นอันไหนหลอกว่ะ อันนี้หลอกว่ะไหม งดข้าวเย็นเห็นพี่ป๋อกินก็เริ่มหิวแล้ว <laughs> อันนี้เปรี้ยวปิดเลยอ่ะ โอ้ย ท้องจะเสียไหมเนี่ย แหนมนี่มันท้องเสียไหมเอ๋
ก็บางคนกินก็เสีย มันไม่ได้เสียหรอกแต่มันอาจจะคิดว่าน่าจะแบบขับถ่ายดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันไม่ได้แบบทำให้เสีย
เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้มีดารามาบ้านเราทุกวันเลยนะ วันนี้เรางดไลฟ์แบบ มีแขกหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่ ขอแบบพักเสียงพัก มันต้องกินกับกระเทียมกับพริกนะโอ้โห ลืมว่ะ นี่ได้ไหม
พริกแห้ง
นี่ ได้ไหม
โอ้ยชัดแจ๋ว กระเทียมดีกว่าค่ะ
อืม
ใส่พริกด้วยพี่
อืม
ดีครับรวยรวยปังปัง อ๋อตอนนี้จะถึงฮาโลวีนแล้วใช่ไหม พี่เอ๋สวยมากอุ้ยขอบคุณค่ะ
อืม กินกับพริกแล้วอร่อยว่ะ ผ่าน
วันนี้ไม่ไลฟ์หรือคะ นี่ไลฟ์อยู่
ตอนมีพริกสดไหม
ปักตะกร้าเลยค่ะ หน้าใสมาก
เมื่อก่อนเอไม่เคยลบหน้าแล้วไลฟ์หน้าสดอย่างนี้เลยนะเอรู้ป่ะ
แก่แล้ว
เจ๋งว่ะ
เอ๋เป็นยังไงบ้างล่ะคะสบายดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อแบบเอก้าวข้ามเรื่องนี้ได้เฉยเลย
เขาเคยเห็นเราหน้าสดมาแต่ไม่รู้จะกี่รอบต่อกี่รอบแล้วไงเข้าใจปะ
ไม่เมื่อก่อนเอ๋ไม่เคยไลฟ์สดเลยนะแบบหน้าสดจำไม่ได้เหรอ
อืม
ยังไงเอ๋ก็ต้องแต่ง
กินกระเทียมจะคึกคัก
แบบ ยังไงเอ๋ก็ต้องแต่งหน้า
เออ
เมื่อก่อนอะจำได้ป่ะ
ใช่
โกรธ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟถ้าพี่ถ่ายเอ๋หน้าสดเนี่ยคือแบบ โกรธมากอ่ะโกรธเหมือนว่ากูไป เหมือนว่าพี่ไปเผาบ้านเอ๋อะ โอ้ย
เป็นไง
เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้โหอร่อย อือหือ คุณ
พี่เอ๋แสดงรสสุคนหน่อยค่ะหน้าใสจริงๆพรุ่งนี้เป็นธีมอะไรดีทุกคนช่วยคิดหน่อยสิ ไม่แต่งหน้าก็สวยขอบคุณค่ะพี่ป๋อหน้าเด็กมาก หน้าสดดีกว่า
โอ้ไม่ไหวว่ะเผ็ดป่ะ สักครึ่งเม็ดพอนะ
พรุ่งนี้เป็นธีมอะไรดี ทานอะไรคะเผ็ดแทนเลย
อืม
ไปล้างหน้าก่อน
โอ้ยขอบคุณ <laughs> อะไรวะ
เราก็เลื
คุณพิเชษ
อกแบบไอ้นี่เนอะ
อืม
ฮาโลวีนค่ะกะว่าฮาโลวีนจะแต่งแบบใกล้ๆสิ้นเดือนอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันวันที่31ใช่ไหม บีบมะนาวอีกนิดโอ้ยมันเปรี้ยวปิด ขิงกับแตงกวาแปลว่าทุกคนหิวใช่ไหมพูดสิคะ
อ่า เผ็ดมาก มันไม่มีพริกสดไงก็เลยเอาพริกแห้งมากินแทน โอ้ย คุณเผา
สวัสดี คือว่า
คิดถึงพ่อไหม
คือดูเผาสิ จริงๆนะ อันเนี้ยมันเป็นลูกมะพร้าวที่ลูกค้าเอามาฝากใช่ปะคะ แต่ว่ามันเป็นมะพร้าวที่ยังไม่ได้
ไม่ใช่ไอ้ยงไอ้ยง
ใครนะ
ยง
เอาเหรอ เสร็จแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอะมันอยู่ในลูกที่มันยังไม่ได้ปอก มันยังมีกาบอะเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ป๋อ
อืม
ลูกอะที่มันเด็ดมาจากต้นเลยอะ
เปลือก
เออ หวานมากเผา
มาเหรอ
นี่เผาปอกเองเหรอ
พอกิน อือหือ
จริงเหรอปอกไงอะ
อืม
เอามีดมาแล้วก็ปั๊บปั๊บ
ขอไม้คมแฝกเลยนะครับ
ไม่ช่วงแบบ20 นาที
ใยเหรอคะเรียกใยเหรอ
เขาบอกแบบ20 นาทีเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้เพราะบอกมันเป็นอาวุธ
ฮะ
มันเป็นอาวุธไม่ได้
เหรอ
ถามว่าอะไรคะ แม่มีเม็ดฟูกกินแล้วหลับสบายมากค่ะ
มันมีก็บอกว่าไม่มีใครดู 5.4K
สุดหล่อ
มองไม่เห็นเลยเท่าไหร่เนี่ย
กากมะพร้าวอ๋อก็เรียกกากมะพร้าวเหรอคะว้าย นวดหลังหน่อยสิ คนนี้เป็นมือนวดของมามิ เจอเอที่ปทุมเหรอคะ
โอ้ยเผ็ด
หนูเป่าผมยัง น้องนวดหลังให้มามีหน่อยสิ น้องมาเอาเหมือนแม่เหมือนไหม
พี่ป๋อทำไมหน้าเด็กจัง
อ่ะ
หน้าเป็ด
หน้าเป็ดจ้ะ
เอาดิเผานวดให้หลังให้หน่อย
เอาลงหน่อยได้ไหม มาบอก ขยับบอกข้างหน้านิดนึง
มันติดแล้ว นี่มานี่มานี่ตรงนี้ อย่างตรงนี้มันมีใกล้ๆอย่างนี้อ่ะ
แหนม
นวดค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อือหือ
โอ้ย คนนี้แรงดี พอถ่ายรูปอะยังไม่ได้เอารูปมาให้พ่อป๋อแล้วยิ้มยังไงพอยิ้มยังไง ยิ้มยังไง
หมดเลยอะ
ถ่ายรูปที่โรงเรียนอะยิ้มยังไงทุกรูปเลยอะงงมาก
โชว์กล้องไม่ได้นะ
อะไรนะ
โชว์รูปกล้องไม่ได้
ได้
ทำไม
ไม่ได้มัน expose แบบว่าพอไปโรงเรียนที่ไหน
ทำไม อ๋อครูไม่ให้เหรอ
ก็จะโชว์ไม่ได้เหรอ
อ่ะนวดไปนวดนวด
ถ้า บอกโชว์มีคนมาหาเราได้นะ
อ๋อ อ๋อ สับหน่อยสับสับ โอ้โห เออ เออ
มันมีทำเสียงเอง
โอ้ โอ้ กินน้ำมะพร้าวสิ เราจะดีจะไม่เผ็ด
ฮะ เฮ้ยลูกนี่หวาน
ก็ใช่ไงบอกหวาน
แช่เย็นหน่อยสิ
เออแช่เย็นแล้วจะอร่อยมากเลยอ่ะ
เอาอีกอันหนึ่งไหม เดี๋ยวใส่แก้วให้แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็ง
ไม่ได้ใส่น้ำแข็งไม่อร่อย
ต้องแช่เย็น
ต้องแช่เย็นใส่น้ำแข็งมันจะจืด ลูกชายบริการดีมากใช่ค่ะทุกก่อนนอนเขาจะต้องมาแบบว่ามามีเมื่อยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมานวดให้
เออ
เดี๋ยวไปล้างหน้าแป๊บ
ผมมีเทคนิคการเวลากินเผ็ดนะ ให้เพื่อนๆย่อยน้ำลายออกมา อย่างนี้ สปป.ลาว ขอบคุณครับสวัสดีครับสบายดีนะ อืม ลูกนี้อร่อย โทรศัพท์เครื่องนี้มันดีจริงๆ โฟกัสมัน โอ้โหโอ้โห ไม่ชัดเลย คนก็เอามาให้ครับ คนเข้ามา คุณยงทำสวน เข้ามาทำต้นไม้ที่บ้านแล้วก็เขาก็ ดูอยู่ด้วยตอนนี้ เอาไม่เอาน้ำตาลปี๊บมาผสมโอ้ย หลังกินอาหารรสจัดๆอย่างนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่า เวลาอาหารพวกอย่างเงี้ยพวกแหนม พวกอะไรพวกเนี้ยฮะ เนี่ย พวกแหนมพวกอะไรพวกเนี้ย รสมันจะจัดมากมันจะเปรี้ยวมันจะเค็มมันจะเผ็ด นะฮะเวลา
พี่จะเอาแก้วไหมเดี๋ยวเอามาให้
เราทานอาหารอะไรพวกเนี้ย
เอาแก้วไหม
ก็ได้ครับ ขออนุญาตปักเพื่อนๆปักตะกร้านะ ทานอาหารพวกเนี้ย ไม่มีตะกร้าอีก ปึ้ง